เหี้ย
เฮ้ยกูเล่น carry นะเว้ย
คิดเองนะ
อยากเล่น พี เอ อยากเล่น พี เอ
ไอ้เหี้ย carry สามตัว เฮ้ยเอามาให้กูเปิดเอามาให้กูเปิด เอามาวางไว้นั่นแหละเฮ้ยใครเก็บไปอ่ะไอ้เหี้ยอ๋องวาง
ใครวะ พี่อยู่ไหนวะ
เยี่ย
เฮ้ยตัวผมออกโล่ออกโล่เลยแล้วกันนะโอเค
เฮ้ยแว่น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  ครับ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  ขอย่าสองอัน
เออว่ะ
โอ้ยโอ้ย
ชิบหายแล้ว
โอ้ย โอ้โหเปิดเลย โอ้โห มาร้านคีปเนี่ย
กูต้องออกอะไรวะ เออกูต้องตัวกูต้องออกอะไรวะเนี่ย
นั่นไอ้เหี้ย
ใครโดน first
ไฟกันอย่างมัน ไฟกันอย่างมัน เฮ้ยแม่งอัด
อ่ะผมซับก็ได้ผมผมดีนายคีปก็ได้ผมซับให้อ่ะ
เอ้ย มึงให้กูขอกูขอ
แต่พีเอ
ดิวอลก่อน
พี่แม็กออกบิงนะ
ออกทำเหี้ยอะไรบิงกูไม่ออกลิงเว้ย
เออแต่ carry ไหนออกบิงวะ
เออสัตว์ที่ไหนออกวิ่งวะ
เอาเหรอ อุ้ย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 
อย่าไปว่า
มินิสตันเลย ไอสัตว์กูไม่ได้ป้อม
มีจะมาลาคีปจะตายแล้วยังจะลาคีปอีก
มึงอะ skill ใส่มันดิ
เออ เออ
กลับมาเดี๋ยวโดนพุ่งตาย
เออ เออ เอามาวะ
เฮ้ยบัตรมีบัตรอยู่แถวนี้เหรอวะ
ดักป่าป่า
เกมเกมนี้
เออ เอาไว้วิก่อนไหม
เฮ้ย ดักอยู่ตรงนั้นแหละดักอยู่ตรงนั้นแหละทางออก กูกำลังไปอ้าวไอ้สัตว์ไปทำไมเนี่ยกู
จะไปลาดใช่ไหมพี่แม็กไม่ต้อง ไม่ดีนะ เอาโอ้โหแล้วมาใส่นี้
กูสตันปิดทางให้ไม่ต้องกลัว
โอ้โหโอ้โหลาก่อน
กูไปช่วยมึงไม่ได้เอ้ยมึงกลับบิงมาหากูดิ
ตายยังไงก็ตายแล้ว ยังไงก็ตายแล้ว ไม่มันผมโดนพิษผมโดนพิษผมโดนพิษยังไงก็ตาย
ไปกลับกลับกลับ
เฮ้ย เฮ้ย แน่เทคนิค ไม่ต้องเข้ามา อีกตัวเดียวเนี่ยผมผมซื้อ
เฮ้ยใจโลขึ้นไปใจโลขึ้นไป
แบ็คไอจีจี
เจอันติไอ้เจมีอันตินี่หว่า ใจโลไปแล้วบักเขาให้สองดอก
แล้วดูเดินเลยยืนยืนเดินไปเดินมา
บักเขาให้อีกหนึ่งดอก
โดน
ตายฟรีเฮ้ย
carry กูคงไม่ไม่รอดแล้วแหละ
เออเข้าเข้าเข้า
วิ่งเข้ามาสิอีสัตว์นั่นไงวีด็อกเตอร์อยู่หลังมึงเลยอ่ะ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอ้ยใจเย็น โอเคครับโอเคครับผมว่าผมน่าจะรอด
เฮ้ยช่วยด้วย
เพราะผมได้รองเท้าแล้ว อุ้ยมีคนมาช่วยว่ะ ลัด
ไอ้เหี้ยมึงมึงแม่งจังไรสัสๆอะ
เออมึงจังไรเฮี้ยเฮี้ยเลย
พอดีเลย
อ๋องข้างล่าง เนี่ย ulti มันใช้ไปแล้วด้วย
ไม่เอาอะ
ตัวผมต้องการเงินแต่มันไม่เกิดเข้าใจไหม
คุยสัตว์แล้วมึงจะบิด
ไม่งั้นไม่งั้นแพ้นะไม่งั้นแพ้
ชัด
เละเละ
เออ
พี่แม็กไปแก๊งบนไปผมฟาร์มล่าง
กูไม่ไปไหนทั้งนั้นอะ ข้างล่างแม่งฟาร์มสบายสุดละ
เล่นกลางกับฟาร์มยากสุด
ผมเอาล่างมาเลย
อ้าวเฮียบัตรอะไรของบัตรเนี่ย ตาย
ทำไมตัวผมมันมีอะไรไม่รู้
สามตัวหายไปในพริบตาเดี๋ยว
เพื่อยังไม่ได้อันติ
เออเดี๋ยวเพิ่งไม่ใช่อันนี้นี่ได้ละ
เฮ้ยไม่ได้ถอยกลับจะพิมพ์ว่าหาย
เอ้าไอ้เหี้ยแย่งบูอีก
ผมว่าไม่ใช่แกงอะน่าจะโดนไล่ฆ่ามากกว่า
กลับโวยกลับ
เฮ้ยเอาหมูเบดเมลอะ เอซ่าตัดดีเอซ่า
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมานาไม่พอ
อะไรมานาไม่พอวะ
โอ้ย โอ้โหเร็วเหลือเกินกว่าจะไป
ไอพี่ลองผมก็ดิอย่าพึ่ง ไปไล่มันทำไมวะ
ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย
แชร์ดิแว่น
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้บอกพี่แม็กนะ
เออนั่นแหละขอ
ไม่บอก
ไอสัตว์เอ้ย กู carry ทีมนะเว้ย
ไม่ได้ลาดนะมือนิสัย
มันพลาด มือมันพลาด
ผมนี่ไม่เคยลาดใครเลย
ไกโลไกโลมา
ผมแค่ลาดเดียว
นั่นไง กลับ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 มึง เฮียแว่นเกมนี้มันซื้อวาไปกี่อันแล้ว
เอ้ยมาเก็บมันดิ
ไอ้สัส
นี่ไง
โอ้โหประชด
พูดไม่ได้
ประชด
ประชด
กู
มันประชด
เล่นกลางซื้อหวาดดูดิเฮ้ยเอ้ยกูมากูกูสาเงียบมาสิบนาทีแล้วนะเว้ยเฮ้ย
skill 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 ไอตัวปลอมชัวร์ไอสัตว์
เออไป ใครใครใครสีฟ้าวะ
เฮ้ย โอ้ไอสัตว์
เฮ้ยอย่าให้มันตี
ไอ้เหี้ย กูสตันโดนเอาวิด็อกเตอร์ตายว่ะ มานาแม่งไม่พอเมื่อกี้เนี้ยไม่งั้นโทเทมตายแล้ว กูไปหากูกำลังไปหา
มันอยู่ เอาเราวิ่งเออ
ไอ้ก้า
เอาแล้วกูเหี้ยอะไรได้แล้ว
เยอะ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 
กล้างัด
เยอะเยอะ
กล้า
อยู่
เยอะเยอะ
มึงยืนบวกดิ
กล้าเกาเอาดิ
กล้ายืนงัด กล้ายืนงัด
เดี๋ยว
กล้า
กล้า
ดิเดี๋ยวดิ
เอาดิ
ยืนงัด
เฮ้ยผม
เอาเลย
มันเป็นเทคนิค โอ๊ย
เป็นไงไอ้สัตว์เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะโดนคีปได้เดี๋ยวกูเตะให้คีป
เออ อ้าวเจเจสวัสดี
เจ๊พ่อมึงตายเจไอสัตว์กูขอด่าหน่อย
มาไง
จันไรเลยไอ้ข้างบนฟาร์มข้างบนฟาร์มฟรีว่ะ
ตาย ตายขอเออขอ
หยุดเดิน ใครก็ได้ใครคีปมาหน่อยดิน่ะ
ผมไม่ได้เดินหรอก
ไอ้เหี้ยบิงไม่ถึงไอ้สัส โอ้โห บิงไม่ถึงกดผิดไอ้เหี้ยแล้วมึงขโมยวาร์ปกูด้วยนะ มึงขโมยวาร์ปกู ไอ้เหี้ยแว่นเหี้ยแว่นแว่นแว่น
ร้อยเดียวเองพี่อย่าคิดมากผม
ร้อยเดียวแม่ง
เอา
ผม
ไอ้เหี้ยคืนมา
เฮ้ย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 
คืนมา ไอ้เหี้ยแว่นเอาคืนมาตลกเลยเนี่ยมึง
อยู่สองเจเจ
เอาไอ้สัตว์ตาย
เออ
ไอ้เหี้ยข้างบน
ไอ้เหี้ย วาร์ปวาร์ปเอาวาร์ปขึ้นมามึงเอาวาร์ปขึ้นกูมา
ครับครับเดินมาหาผม
ข้างบนแตกแล้วไอ้ดันล่างดิ
มัน
ทำอะไรกัน
เหี้ยแว่นคุยเอา
ออกอะไรนะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงแม่ง
กูโดนป้อมตีตาย
ผมผม
ถ้ามึงไม่
ผมไม่สนใจโลก
เสียสละให้
คุย
ภายนอกอะ
เลยนะเนี่ย
ผมไม่สนใจโลก
ผมสะเอา
หลังแม่
ภายนอกอะ
ไปวาร์ป
งวาร์ป
ผมว่า
ผมให้พี่เลย
กู ไปวาร์ปกู
วาร์ปพี่เหรอ
กูยังไม่ได้วินวอล์กเลยสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย carry จะไม่เกิดแล้วนะ
อยู่แม่งโคตรกวนตีนเลยเหี้ย
ผมผมครับ
เหี้ยแว่นเลยสัตว์ เดี๋ยวถ้ามึงคนต้องตีนเลยขโมยวาร์ปกู
เมื่อกี้นี้แม่งไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ก็นึกว่าพี่มาเอาแล้วโยนทิ้ง
กูจะไปขโมยไอ้นั่นเออซากูบิงว่าวไอ้เหี้ยมึงก็มาเอากูไปไอ้สัตว์
ก็ทำเราก็ทำเหมือนกันไม่ใช่เหรอ จะขโมยของคนอื่น
เหี้ย
เฮ้ยมามามา
ช่วยด้วย
ยู
แว่น
ช่วยด้วย
ซ่า
เดินแว่นแว่นเดิน
ยูซ่าไอ้ควาย
<laughs> ทำไมมันมาทางผมนะ
ก็มันอยู่อย่างเดียวกัน ต้องสู้แล้ว
อ๋อง
แล้วหนึ่งโหยังฟาร์มไม่จบเลย
เหี้ยเหี้ย
พี่ว่าบัตรนี่ด้วยความเร็วแสง
ไอ้
เหี้ย
เออเอาใครตายวะ
เหี้ยกูอันติไปแม่งไม่มีใครเข้าเลยอ่ะ
ผมเข้าแล้ว
อ๋องกรีดนั่นแหละ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกดอกหนึ่ง
โดนเลย
ไปแล้วฉักเขาให้
เหี้ยมันมาชวนผมคุยเหี้ยอะไรตอนนี้วะเหี้ยเอ้ยตายเลยสัส
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 
โทษโทษโทษ
เลือดเต็ม
ปล่อยมันไป
ชวนมันคุย
ผมที่เป็น
โอ้เมื่อกี้นี้กูอันติทีไอวี ตัวอะไรวะ
ผมปาผมปามีดไปโดนพอดี
ไจโรคอปเตอร์เกือบตาย
กูไม่ได้คิวที่อะไรอุตส่าห์กรีดไปมึงยังได้คิวไอ้เหี้ยแฟนทอมกะโหลกกะลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โหวะ เฮ้ยมามาโอ้โห เดี๋ยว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 
มานาไม่เหลือว่ะปล่อยแม่งไปตายสัตว์
แบก แบก
เฟี้ยวนะไอ้เหี้ย ทำเซียนเหมือนเรียนมาก็ตายแล้วใครเนี่ย
ช่วยแหละ
ตัวไอ้นี่
แล้วใครเนี่ยมึงไม่
เดี๋ยวทำไมตรง
ไม่แว่นเนยถ้ามึงอยู่ใกล้กูจะตบให้แว่นแตกเลยสัตว์มึงไม่เห็นจริงๆนะว่าเขาบวกกันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วแต่ว่า
ไอ้แล้วมึงยังจะเดินมาตรงนี้เนี่ยนะ
เขาเดินมาทำไมวะ
มึงจะเดินผ่านตรงนี้เนี่ยเขาบวกกันอยู่ตรงนี้มึงคิดว่ามันจะกลับไง
ไอ้นี่ตัว
สัตว์เอ้ย
ตอนแรกก็ว่ารอดแล้วนะไอ้นี่มีตัวนึงวิ่งมาแจกมันเฉยเลย
มันเป็นสีสันของเกมพี่ มันเป็นสีสันของเกม
เป็นที่เจเกิดมาก็ผิดเลยสัตว์เฮ้ยวานวานวาน
ไอ้เหี้ยเจมซื้อหวานเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย
กูไปดัน
ผมซื้อไหมผม support
ล่างเดียวอะ
หวานครับ
เอ้ยไอ้ฟ้ามาช่วยกันหน่อยดีกว่า พีซเราต้องการอันติของท่านมาก
แม็กเอาดิ ทุกอย่างอยู่ไหนวะ
มันโดนมันโดนกีตาร์คาตาย ตูม ผู้นำทาง
อีกตัวหนึ่งแม่งอยู่ไหนวะ
นำผิดทาง
อยู่นี้ปะวะ
ไม่เห็นเจอเลยเฮ้ยนี่ไง
นั่นไงนั่นไงผ่านหน้าเลย
เอ้าสัตว์สตันผิด
กลางกลาง
อืมทันเรื่องไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นมาทำไม ไปไหนแล้ววะ
มันขึ้นไปได้ไงวะ
สไลด์
มอสตาร์ โหว้าวกลับบ้านไปแล้วอ่ะ
ปล่อยแม่ง
กูออกได้แล้ว
ฟิลลี่มาแล้ววะ
โห
ก่อนจะได้
เหี้ยกูได้อัศวินนานที่ผ่าน
มาแล้วเกิด
กูนี่ไม่ได้หาอะไรเลย
เหี้ย อุ้ยแว่นแว่น แว่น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 มานี่ดิมึงอะมานี่ดิ
แว่นมึงมีหวานแล้วมึงเดินทำไม
มึงอะ
ก็จะต่อต่อ
อ่ะเอาว้าวกูไปแลกกับวาดเอาวาดมาเอาวาดมา เร็ว
เฮ้ยโลชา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  หน้าโลชาแต่ไม่เข้าโลชา
มันไม่มีโลชานให้เข้าไอ้สัส
อ้าววินวอล์กไปแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยดีนายให้ดีนายให้
โอเคครับแล้วมันฟอสตาร์มันฟอสตาร์
เอ้ ย
พี่สู้
<laughs> โอสตาร์ไปเจอ
สู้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  โชคร้าย
ไม่ได้หรอก
เอาปิดปิด
โอ้ยเอ้าพี่ผิดทางผม
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด เฮ้ยเฮ้ยตีมันลุมลุมตีมันลุมตีมัน
เลือด
เออ
เหี้ยกูยืนรอร้านเลยเหี้ยเออซ่าแม่งแม่นกว่า
โอ้ยคีบคีบ
แล้วอาบาดอนอยู่ไหน
ยูซ่าจะตายเพราะคีบ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายเออใช่เออ
<laughs> ควายเอ้ย
อุ้ย เกมนั้นฝั่งนั้นมีแอมเบดอนด้วยเว้ย มึงไม่มีนา
ขอกูเปิดให้
เอาไม่ได้ผมไม่ว่าง
นี่ไง
นั่นนั่นได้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 เอ๊ะ
เอาดิแชร์
เฮ้ยมีแหลมมาตัวนึงอ่ะ เฮ้ย
โดนใบเลย
ใครถามมึงอ่ะกูได้คิวก็พอใจละ
เออมึงตายแล้วพวกกูได้คิวก็พอใจแล้วแต่ถ้า
เออ
ตายแล้วทีมแพ้ก็โทษมึง
เออ ในป่าว่ะกูต้องไปเฟี้ยวเงาะกระเพาะปลาในป่าซะหน่อยละ
ตาย
เอาอีกคีบฮี
พี่เจลดิ
เอ้าคีบไปไหนวะ
คุยเอ้ยกูยืนอยู่มึงรอคุยแล้ววะเจ
เออสัตว์กูยืนอยู่มึงรอครัวอะไรวะเจ
เออวิกว่าวิกว่า
พอไอ้เหี้ย ดูด้วยแมปอะ
เฮ้ยกูขอโหกูสาโทเทมแล้วก็วินวอล์กมา
ของอะไรอะไร
หืมผลเกมนี้เล่นเพื่อทีมนะเนี่ยไม่ได้ออกนาคอน
เฮ้ยรวยเอามันมีคนมาเคลียร์แทนเรา
ไปดิไปดิจะเอาก็ไปดิ
อยากได้
อ๋องหยุดอ๋องหยุด
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วอยู่นิ่งๆเฮ้ย สวยแล้ววิ่ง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 
นั่นแหละเออซ่าตายซะ
อ้าว
เฮ้ยได้ช่วยด้วย
หนีเร็ว ไอ้เจแช่
ไม่ไม่ติด
เพื่อ
ไอ้สัตว์อันติไม่ทัน
เอ้ย ลี
สู้ดิ
ตายห่าตายห่าแน่
ทั้งสตันทั้ง
เอือ ไอ้แว่นมึงไม่ได้ดูแมป กรีดเปิดอะ
สักพักตายห่าเอง
<laughs> กลัวกูว่ากันแหละ เอาเลยบิงเลย
เบสเมลกันหมดโอ้โห
นั่นแหละมันได้เรียบร้อย
ไม่ไม่
<laughs> ไอ้เหี้ยสตันแม่งกรีดเหี้ยอะไรวะ เห็นเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ผมไอ้ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งนะเว้ยพี่อย่าดูถูกดิตายตัวหนึ่ง
เออ มีด้วยเหรอ
ตาย
ไอ้ที่ได้เป็นตัวที่
โด
เอาเขียว
โง่สัสๆออกช้าไอ้ควายเพื่อนออกกันหมดแล้ว
โอ้เหี้ยกูตายฟรี
กำลังไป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  เอาไปไม่ทันโอ้โหแต่ละตัวฝั่งมัน
เฮ้ยมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเจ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 ตัวอันติยังเข้าเจตีอันติเจตีเจอันติเจเจ
กลางกลางกลาง
เฮ้ยเฮ้ย
เจเจอยู่เจ skill ก่อนเจ skill ก่อนมันจะวิ่งไปไหนเจ skill ก่อน skill ก่อนเร็วแช่แช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น งงครับงง
แช่แข็ง skill หนึ่งก็มีใช้ดิ
skill หนึ่ง
ตายไปนานแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเหี้ยเนี่ยตายแล้วเนี่ย skill หนึ่งไปอ่ะ
ตายละตายละ
เออเหี้ยพอเหอะมึงอย่าเล่นอีกเลยมึง uninstall เกมทิ้งเลยนะ ออกเร็วออกเร็วตามเก็บงาน
เก็บงานเก็บงาน
ทันปะวะน่ะ
เต็มตัวเต็มตัวกรีดกรีดกรีดคนละฝั่ง
ไม่ทัน
ผมว่าไม่ได้ทัน
แน่นอน
นั่นไง
เอา เออ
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 ไอ้เหี้ยมันไม่มีใจ
ติ๊กเหี้ยเลย <laughs> ด่าพร้อมกันได้เลยโคตรเกลียดเลยแต่
เนี่ยเนี่ยเก็บดิเก็บดิ
เรากูได้เจาะก่อนก่อน
ได้ถ้ากูใบ้มันยังไอ้นั่นได้อยู่ปะวะ
ได้
อันติออกดิ
ออกใบ้มากู
เฮ้ยหยุดวิ่งอ๋อง
เหมือนกัน ทำบิงบิงมาบิงหลบมา
เฮ้ยแม็กแม็กปั๊มคิวสอง
หยุดวิ่ง
เราก็ยังได้
วิ่งได้แล้ว
แต่แป๊บเติมเลือดก่อน
รอก่อนรอก่อน บัก
แม็กเอาหมดเลย
ต้อง
ข้ามีความสุข
อะไรมึงมีความสุขเหี้ยอะไร
กลับบ้านแป๊บ
สักนาทีหนึ่งก็ได้ รอแป๊บนึงก็มีคนมาแล้ว เอาหาแล้ววะ มันลงล่างแล้ว
กูได้ของเพื่อทีมจริงแหละดากอน
กูได้ของเพื่อทีมแล้วไปส่องดิไอ้
โอ้โหไอ้เนี่ย
เฮีย
ส่องในป่าดิไม่มีหวานไม่มีรูน
แม็กแม็ก
แม็กแม็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วไปเคลียร์ให้
เออกำลังไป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  เจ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 เออ เออสวย
ข่วยเจเหี้ยเอ้ยกูสาทำดีไอ้เหี้ย
นั่นแหละไอสัตว์เจหยุดเดินมึงเดินทำไม
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยเกือบตายเพราะคีบเลยไปละ
ช่วยเหี้ยอะไรมึงเดินทำไมเรา
ตายเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์หล่อฉากเมื่อกี้
เจเจเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
เออเมื่อกี้เมื่อกี้หล่อเดินพอดีจบเอ้ยอัพ skill ผิด
เจอปักเดินตาย
ปัก
เจเจ เจกลับไปกันเลย
เออมีดากอนลืมกดลาดไอ้เหี้ย ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
แข่งกันดันด้วยแข่งกันแข่งกัน เออใครวะมาวะเออเปิดเนี่ยอ่ะ
ไม่ว้าวเหมือนกันต่อ
อุ้ยทำไมแรงจังวะ
นั่นแหละโถ่เอ้ย
เอ้ยเจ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 ไปเลยเพื่อน
ต้องให้มันได้อย่างนี้ไอ้น้อง
ทำไมไม่ได้คิววะเมื่อกี้ยังไงได้ไง
กูได้คิวไม่ใช่เหรอ
ที่ดูผมดันเด็ก
น่ะเออเช็ค มึงท้าทายอำนาจอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหม
สี่วิสี่สิบเอ็ด
สี่สิบวิแป๊บนึงสี่สิบวิ
ยื้อเกมไปก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ของ
สามสิบเก้าไม่สามสิบวิมันนานจังวะ
รอผมเกิดก่อนพี่ไม่มี carry นะเว้ย
แม็กนั่ง
แน่
นั่งสมาธิแล้วสามสิบวิโอ้โหสุดยอด
ขันตัวเอง
มีรูตรงนี้อยู่
เข้าไม่ได้นะซี่เข้าไม่ได้นะซี่
เฮ้ยจะโอ้ยจะกระตาก
อุ้ย
มันก็หนีเราก็หนีเอาไปว่ะคีบสองทางเอา
แม็กแม็กเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าไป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 
ไปบวกบวกเร็วเร็ว
จัด
อ่องอ่องมาแล้วไม่มีใครว้ามาที่เดียว
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยสี่ตัวสี่ตัวจัดเลยจัดเลย แม็กเอารวบรวบอะ
แม็กรอก่อน รอก่อนเออเอาเอา
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมสามสองหนึ่งเอาเลย
อย่าตีอย่าตี ยูซ่าไอ้ควายเอ้ย
เดี๋ยวจับดิ
อือ ไอ้สัตว์
หา
โอ้ย
เนี่ยแล้วมึงให้กูเปิดบ่อยๆแล้วแม่งก็ต้องซื้อหวานมาแก้กู
ยอด
มาดิเออซ่า
เออเฮ้ยเฮ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูไม่ห่วงอะไรกูห่วงเคอเรียกูอะ
ไหนไหน
นี่ไง ลาก่อน
ปามีด
โอ้โหเฮียเอ้ยมึงแม่งกูสาดเดินมาเฮียบิงกูกูดาวอะ
นี่ก็ล้าจังเลย
ดากอนกูกูดาว
ถ้าไม่ได้ carry อย่างกูพวกมึงไม่ได้แดกหรอกพูดจริง
แต่มันต้องกดนะมันไม่เหมือนไอจิตอะเข้าใจไปควาย
แล้วมันแพงไหม
แทงเฮียอะไรมันไม่ขาย
เอาปะวะเอาปะวะ เอาปะวะเอาปะวะตายโดนเบ็ดเนียวตายพี่แม็กพี่แม็กครับพี่แม็กในนี้หายตัวทุบปัตติเกอร์เลย
แม็กเฮ้ยแม็ก
คิวหนึ่ง ฮึ โดน โอ้โห เอาดิเอาดิ
กูมาตาย
อุ้ยบีเค
เอาดิ
เฮ้ยมึงล่อมาทางนี้ดิ
อันตีทะลุอันตีทะลุพีเคบีเปิดไปเลย อันเตอร์
ไม่
เอา เจทำไมวะไม่เลย
เย่
น่ะโหกูตัวเดียว carry อย่างกูก็
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเย่เลย
แดกขาดละ
เมื่อกี้เมื่อกี้พอผมเนี่ยผมตีมันจนเลือดเหลือจุดเดียว
ถุย
ไอ้เหี้ยอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตายไปแล้ว
แล้วผมก็อันติจะมาเลือดเต็ม
กูไม่ได้ดู
เออยืน ulti จนเลือดเต็มแล้วแม่งก็ยืนอยู่ใน ulti จนเลือดหมดไอ้สัส แม่งมึนด้วย
มันจะโง่หรือจะอะไร
ไอ้ที่ผมแหลกอ่ะ
กวนตีนยื้อเกมไอ้สัส เฮ้ยขอโทษอ้าวไม่ได้คิวกูอ่ะ
เสียสะท้อนซะด้วยนะ
เอ้ยผมใบแล้วใบแล้ว
เอ้ยระวังระวัง วี เอส มา โดนไปแล้ว ตายแล้วนะ
ไอ้สาบแม่งหลอกก่อนตายเยอะ ไม่มีใครจะเข้ากับกูเลย
มีไอจิต มีอืม
ขอ
เฮ้ยไม่มีใครจะ
ขอหน่อย
แม็กพี่แม็กฟาด
อืม
ฟาดเละ
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
เข้า เอ้ยถอนเอ้ย
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยกดผิด
บายแบ็กว่ะ
ได้
เจเจบิงบิงดิบิงดิบิงดิใช่เลย
อุ้ยเกือบไม่รอด
รอดยังไม่รอดยังไม่รอดอย่าพึ่งบิงบิงเมื่อไรใช้เมื่อนั้น
เกมนี้เลย
หลบเข้าป่าหลบเข้าป่าเข้าป่าหลบเข้าป่าบิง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  บิง บิงบิงสิ
มึงโดนสตันอยู่ดีอ่ะ
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
ก็บอกแล้วว่ายังไม่รอด
โอ้โหโดนอีกดอกหนึ่ง
ขอซื้อของก่อนตายคือเออไม่ตาย
มีบิงมามีบิงมา
มึงรอดเว้ยมึงรอดเว้ย
บิงดิบิงดิบิง
กำลังกูกำลังขึ้นไป
ไล่จังเลยวะ
ระทึกใจมาก
จะไล่อะไรขนาดนี้
อ้าวเจ็บ
หยุดอยู่เฉยๆหยุดอยู่เฉย
เอาเจ็บเลย อยู่เฉยๆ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 เดี๋ยว
พี่แม็กพี่แม็กพี่
อี เอส อี เอส ฟาดหน้าแตก
พลาดพี่แม็ก
ๆครับเนี่ย
รอตังค์
เอาไอ้เหี้ยประตูคีให้ของกูก่อนว่ะ
มึงเคยดูมึงเคยดูใจโล
ฟาร์มกันเอานกไปไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
<laughs> ไม่ได้แดกหรอกไอ้น้อง
เฮ้ยเสียงสะท้อน
ก็เพราะมึงไงสัตว์ พูดแล้วขึ้นเดี๋ยวเถอะมึง
รำคาญ เจเจอย่าเก็บอย่าเก็บอย่าอย่า
ไม่ได้จะเกี่ยวเลย
แคล่าแคเลอร์แคเลอร์กูจะบอก
เก็บแม็ก
carry ให้มึงดูดู support
ไปแม็กบูบู ดีเฮด
ข้างล่างข้างล่างแหกตาดูข้างล่างหน่อย
ดูดูความเร็วผม ตัดต้นไม้
เอ้ยอย่าเพิ่งกูจบเกมนี่นานๆกูจะเล่นแล้วเกิดสักทีหนึ่ง
เหมือนนินจาเลย
ขอดันให้มันมันๆก่อนได้ไหม
เฮ้ย แบกแบก เฮ้ยแบกแบก แบก พี่แม็กพี่แม็กมีอยู่ตัวหนึ่งกำลังพุ่งมา หันไปสวนเลยแม็ก
ไอ้สัตว์ อุ้ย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 นั่นคูณตาย
เอาเหรอวะเอาเหรอวะ กูตายคู่เลย
อ่าแล้ว
ฉันไม่มาอยู่แล้วก็
เท่มาก
แรง
ตังค์เยอะ
เจเจเกี่ยวอะไรกับเมื่อกี้วะ
เฮ้ยเจมึงยังของมึงแม่งน่าสงสารมากอะ
โอ้พี่ตาที่แล้ว
เดี๋ยวบริจาคให้มั้ง
ตาที่แล้วยิ่งกว่านี้ เล่นดอกพี่ carry อ่ะพี่มีชาโดเบดอันเดียว
ชาโดว์เบดอันเดียว
ผมแม่งแบบมังกี้คิง
เฮ้ยพวกมึงยิง
ผมสองพันหนึ่งทำไม
ไอ้กามันกากพี่
กูสองพันสี่ไอ้สัตว์ทำไม
ผมสองพันเก้า
ขอวินวอล์ก ไอ้เคียวแว่น
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ครับ
ตอนหน้าต่อตาไอ้สัตว์เฮ้ย
พันหนึ่งพันเก้า
ไอ้เพื่อนพี่คิดดูแม่งยืนข้างๆอย่างเงี้ยพอคนจะมาแม่งมาแยก กาก
ไปดัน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 
ไปเลย ไปเลยไปเลยเนี่ยไปเลย เอาดิพี่
เปิด บีพี เอส เออ
เฮ้ยตัน
อ้าวแล้วใครเดินน่ะ
เอออย่าเดินสิมันจะเดินทำไมเนี่ย ไอ้จี
ไอ้ที่เกมแม่งโง่ไอ้เหี้ย
จะเดินทำไม อย่าเดินครับเจเจ ทำไมการเดินเป็นการตาย
กำลังเบลออยู่เบลอ
แม็กแม็กฟังเลย
ฮ่าฮ่า
ผมก็ได้อยู่ดีนะ
เฮ้ยแยกออกไปแยกกันออกแยกกันออกแยกกันออก
เอ้ยเอ้ยโอ้โหตีแรงมากเลย โอ้โหแล้วขี้พอดี
โอ้โหไอ้เหี้ยกล้ามึนเลยไอ้เหี้ยรอบนี้ไอ้สัส
สตันสตันสตัน เฮ้ยขี้สักทีเถอะเออกว่าจะขี้
อืม
จบเร็วจังวะไม่เอาอ่ะเร็วเกิน
ตบป้อมแล้วมีคิดได้เข้าไหม
จบไปเถอะวะ เสียเวลา
ไม่เอาสักสองร้อยนาทีแล้ว
ก็จริง
ฮ่าฮ่าพีจี
อย่างน้อยผมก็คิวเยอะกว่าพี่แม็ก
เฮ้ย easy เว้ย กูคิวเยอะกว่าไม่ใช่เหรอวะ ก็มึงล้ากูนี่หว่า
อะไรอะดูดูสกอร์
ไหน
ผมคิวเยอะสุด
ที่ชามแตก
สิบสี่ไอ้เหี้ยอ๋องคิวเยอะกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องคุยกันสองคนอย่ามายุ่ง
เออไอ้เหี้ยมึงเกรียนตัวเกรียนน่ะ กูของกูของนำเว้ย
เออรู้เรื่อง
เฮ้ยกูหรือกูตามวะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ให้เท่ากันไอ้เหี้ยเอ้ยแต่กูเวลนำชนะ
เหรอเหรอเหรอพี่แม็กพี่แม็ก
นี่ขนาด นี่ขนาดผม support นะเนี่ย
เท่ากันปะวะเวลเท่ากันปะวะพี่
บายบาย